ตอนนี้ผ่อนปรนมากขึ้น
อะไร
ดีใจ
เรื่องชาติเพราะถ้าจะให้พระท่าน
ได้ปฏิจจสมุปบาทก็มีเรื่องชาติให้เทศ
งาน โอเค ปฏิจจสมุปบาท
นะ
<laughs> เอาไหม
โอ้โหดีนะ ปฏิจจสมุปบาทชาติห้า
เออ
ดีนะ
อืม
มันจะได้อธิบายไปถึงนิพพัตติละ
อืม
นิพพัตติมันก็จะต้องลดอวิชชาถึงจะเกิดนิพพัตติ อวิชชาลด ถ้าอวิชชาไม่อวิชชาไม่ลด ทำให้อวิชชาลดไม่ได้นิพพัตติเกิดไม่ได้ มีแต่อวิชชาจะหนาหนักเข้าไปอีก อ่าดีนะ
ปฏิจจสมุปบาทชาติไอชาติห้า
เออ
นี่ ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยว งานนี้ แบบพิเศษนะครับ
อืม
ทำวัดเช้า ตีระฆังตีห้าสี่สิบห้า
โอ้
เริ่มสวดมนต์หกโมง
โอ้เอา
ว่าท่านไปเทศหกโมงครึ่ง
แล้วพวกแม่ครัว
เพื่อให้เพื่อ
เอางั้นเหรอคะ
เพื่อให้รบกวนเวลาอะไรตารางชีวิตพ่อท่านให้น้อยที่สุด ให้เหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหกโมงครึ่งพ่อท่านก็จะเริ่ม
อ๋อก็ดีนะ
อ่า
พวกแม่ครัวก็ต้องแบบ
แม่ครัวต้องตื่น
เทศเสร็จแปดโมง
แม่ครัวต้องตื่นมาเตรียมอาหาร
กินพอดี
แม่ครัวก็ไม่ได้ฟังเทศน์เขาก็เอาละเอาคอยไป
พ่อครัวเขา
ใช่
ฟังด้วยนะ
ก็เตรียมของตั้งแต่ตี
แม่ครัวทำแต่เช้าแล้ว
เอ้ย
สี่ตีห้า
ตีสี่ก็ทำอาหารเสร็จ
ปวดขี้แต่เช้าดีเว้ย
อ่า
แล้วพอพอพอท่านเทศเสร็จ
เออ
ไปขี้ก่อนดีกว่า
แปดโมงเขาก็ค่อยไปผัดก็ได้กิน
เออเสิร์ฟเสิร์ฟ
เออดีจัง
ร้อนๆ
เลยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เขาก็ค่อยไปผัดเก้าโมงก็เสร็จ ก็กินเหมือนเวลาปกติ
อ่าขอเวลานอกนะ
อ๋อ
ท่านท่านเดินดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่าท่านมาตั้งนานแล้ว
ไม่ต้องมาตั้งนานแล้ว
เดินดินมา
แล้ว
มาตั้งแต่
เออ
เมื่อ
เดินดิน
แป้งมันไม่
กี้เมื่อกี้คุยเรื่องชื่องานได้ชื่อพระท่านเทศ
เออ
ปฏิจจสมุปบาทชาติห้า
ท่านท่านเดินดินนั่งอยู่ตรงนี้ตลอด
เอาล่ะอุปชานั่งอยู่
เหรอ
เราไม่เห็น
ผมไม่เห็นเลย
ที่คุยทั้งหมดนี้ท่านอยู่ตลอด
หน้าจอบัง
เราไม่เห็น
ซุ่มอยู่
ผมก็คอยเมื่อไหร่ท่านจะมา
เออเราก็เอ๊ะอุปชาไปไหนไม่รู้
ชาติห้าดีแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปเทศปฏิจจสมุปบาทให้ชาติคน
ชาติห้าเวนสองมาแล้วครับ
ใช่
ปฏิจจสมุปบาทชาติห้าดี จะขยายปฏิบาททวนตั้งแต่ชาติหนึ่งของปฏิ
ดีด้วย
ของอวิชชาชาติที่สองของอวิชชาชาติที่สามโอ้โหดีจังเลย ชาติแบบที่สามชาติแบบที่สี่ แบบที่ห้าของ ปฏิจจสมุปบาทโอ้โหแจ๋วเลย
เพราะท่านครับ แล้ว ถ้าอย่างที่เขามีความนิยมกันว่าถ้าอธิบายย้อนหลังขึ้นไปเนี่ย เขาจะบอกว่าเป็นอธิบายสายดับ เพราะเพราะท่านจะต้องจำเป็นจะต้องอธิบายตามเขาไหมครับว่าถ้าเพราะชาติดับ ภพจึงดับอะไรเงี้ย แต่บางทีพระท่านก็ เผลอพูดไปว่าเพราะมีชาติภพจึงมีอะไรวะเนี้ยเขาจะถือสาเอาครับผม
เอาถือก็ช่างเข้าไปเลย ก็เพราะชาติมีภพก็จึงมี ชาติดับภพจึงดับ
ครับ
เพราะชาติมีภพภพก็จึงมี เพราะคุณชาติ ชาติของคุณมันต้องเกิดสัญชาติมันชาติแล้วก็สัญชาติสัญชาติก็คือชาติเก่า ชาติเก่า มันก็ยังมีอยู่มันก็ต้องเกิดทีเพราะนั้นชาติกับสัญชาติเนี่ย มันไม่มีปัญญาไม่มี วิชาไม่มันเอาวิชาอยู่ตลอด ชาติกับสัญชาติก็ร่วมมือกัน เกิด เกิดอยู่เรื่อย เมื่อเกิดแล้วก็ยังลงอกกันติ ก็ยังลงยังลงเกิดมา ด้วยอวิชชาอยู่ตลอดไม่ได้เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เคยศึกษา คุณก็เพิ่มแต่อวิชชา เพราะว่า ชาติของคุณเนี่ย ชาติต้นทุน ชาติตัวที่มันเป็นกลางๆมันก็มาเกิดสัญชาติมันก็เป็นตัว สั่งสม มันเป็นตัวมีเท่าไหร่ก็เป็นตัวตนอยู่ที่สัญชาติสัญชาติสัญชาติเกิดมาก็มีสัญชาตญาณ
ครับ ครับ
สัญชาตญาณอย่างอวิชชาสัญชาตญาณอย่างอวิชชาได้แค่ไหนเป็นแค่ไหนก็เป็นอยู่แค่นั้น เกิดมาก็ เทลงเทลงสะสมไว้หมุนอยู่ที่โอกันติอยู่ตรงนี้ตรงนี้เพราะ ไม่มีไม่มีความรู้ไม่ได้พบพระพุทธเจ้า ไม่ได้คบไม่ได้พบสัตบุรุษ ก็ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยังเป็นโลกีโลกีโลกีแอนด์โลกีอยู่ตลอดกาล มีแต่สั่งสมอวิชชา ไม่ได้งอกเงยเจริญงอกงามแต่อวิชชา จนกว่าจะได้พบพระพุทธเจ้าหรือได้พบสัตบุรุษ จึงจะ สามารถ เปลี่ยนแปลงอวิชชาให้เป็นวิชาได้ ตามแต่บุคคล เปลี่ยนแปลง อวิชชา ให้เป็นวิชาเมื่อเป็นวิชาได้ก็สามารถพัฒนาขึ้นใหม่ มีอัญญธาตุได้รับอัญญธาตุก็เป็นอัญญา เป็นปัญญาขึ้นมา จึงจะเริ่มมี นิพพัตติ จึงจะสามารถเกิดใหม่ เกิดมาเป็นอาริยบุคคลโสดาบันสกิทาคามีอะไรไปเรื่อยๆ
ถ้า <coughs> ถ้าจะเปลี่ยนคำแปลใหม่แล้วก็สัญชาติ ควรจะนิยามไปทางไหน ผมเลยมองว่าถ้าจะมองอย่างนี้ได้ไหมครับพ่อท่าน สัญชาติแปลว่าเกิดเกิดโดยสันดานได้ไหมครับพ่อท่าน
สัญชาติเกิดโดย ได้สัญชาติเกิดโดยสันดานหรือสัญชาติเกิดโดย ที่สั่งสมเก่า
เขาเขาแปลกันว่าบังเกิดอ่ะก็ไม่รู้จะแปลอธิบายว่ายังไงบังเกิดมัน
เออบังเกิดไม่มีความหมาย
ต้องเอาเล่มสิบหกมาเป็นโครงสร้าง
มันจะ ครับ
บางเกิด
ก็ท่านแปลว่าบังเกิดอ่ะ
นั่นแหละเขาแปลกัน
แล้วเราจะแปลบังเกิดว่าอะไรดี
โอ้ยเขาไม่รู้มัน
บางเกิดเป็นมุสลิม
มันไม่มีความรู้เลยเขาก็เลย
เพราะท่านก็เลยแซวว่าเกิดโดยบังบังอย่างนั้นหรือ ใช่ไหมครับท่าน
เหมือนกับว่าท่านเคยใช้คำว่าสัญชาตญาณ
ใช่ สิบหก
ใช่ก็เป็นสัญชาตญาณ
ในกระเป๋าอ๋อ
อยู่กระเป๋าไหม ไม่ไม่
เล่มสิบหก
เอ๊ะไปไหนล่ะเล่มสิบหก
เล่มสิบหกเหรอคะ
เป็นสิบหกอ่ะ
ใช่บ่อย
เล่มสิบหกไม่ใช่
นี่เป็นเล่ม
ถามธรรมชโยไปป่ะ
สิบสี่ กับเก้า
โอ้ยธรรมชโยแกจะไป ดู
กลัวแกยังไม่อยู่เลย
พระไตรปิฎกเป็นอันตราย
นี่
ไปเอาเถอะเออ
นี่ มีบาลีให้ด้วย
นะปัตโถ
ผมผมว่าเปิดเปิดหน้าที่ขั้นไว้เจอเลยนะเนี่ยผมว่านะปั๊บเจอปุ๊บ ปั๊บใช่ไหมครับ
ไม่หรอก เป็นอุตตมังสสูตร
ตามสูตรอ๋อข้อสองร้อยสี่สิบกว่า
อืมเมื่อวาน เมื่อวานพระท่านใช้
อุตตมังสสูตร
อุตมังสะคุณบุตรเหรอ
อันนี้มันต้นต้น ตั้งแต่มติกาต้อง
ข้อเจ็ดผมว่า
เดี๋ยวนะ
นะอ่า
น่าจะข้อเจ็ด
ตั้งแต่
อรรถกถาก็บอกว่า
ต้น
ลูกตายเอง
อ่า
<laughs> ลูกตาย
เจ้าก็บอกอยู่ว่าฆ่าบุตรจริงบอก
ลูกตาย
อัตถกถาว่าลูกตายเองกับอะไร
ก็แล้วแต่จะเดาอรรถกถานะเดาไปเดามา
ข้อเจ็ดใช่ไหม
วิภังคสูตรข้อสี่เริ่มต้น เริ่มต้นบอกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน กำลัง อยู่กับใครอะไรอะไร นะเสร็จแล้วก็ เริ่มต้น ไล่ตั้งแต่อวิชชาไปจนกระทั่งถึง ชาติ เสร็จแล้วก็ไม่ค่อยมาขยาย ขยายว่าเมื่อ มีชาติก็ชรามรณะ ชรามรณะเป็นไฉน รู้จักไหมชรามรณะเป็นไฉน ชรามรณะก็คือความแก่ภาวะของความแก่ฟันหลุด
งอม
ผมงอก
ผมงอม
หนังเป็นเกลียว ความเสื่อมแห่งอายุ ความแก่งอมแห่งอินทรีย์ในหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้นๆนี่เรียกว่าชรานี่ความแก่ ก็มรณะล่ะเป็นไฉน มรณะคือความเคลื่อน
อืม
ภาวะของของความเคลื่อน
อืมความหมายเดียวกับจุติ
ความทำลายความอันตรธาน มฤตยู ความตาย กาลกิริยกิริยา ความแตกแห่งขันธ์
อืม
ความทอดทิ้งซากศพ ความขาดแห่งชีวิตินทรีย์ โอ้เนี่ยอธิบายได้หมดเลยในทุกคำทุกคำทุกคำเลยเนี่ย
อืม
อธิบายเป็นภาษาไทย ขยายความได้หมดเลยเนี่ย
โอ้โห
จากหมู่สัตว์นั้นๆ
เล่มสิบหก
ข้อข้อแรก
สามวันสี่วัน
ข้อหก
ๆข้อหก
งานนี้
ความขาดแห่งชีวิตินทรีย์
ไหนโหลดในนี้ดีกว่า
เนี่ยเอาเนี่ย อธิบายได้หมดเลยความทอดทิ้งซากศพอย่างเงี้ยโอ้
คือหัวข้ออะไร
ปปฏิจจสมุปบาทเป็นที่ไหนข้อหก
การทอดทิ้งซากศพ
อ๋อหัวข้อคือมรณะคืออย่างไร
อ๋อ
ชรามรณะ
ชราคือ
อามรณะเป็นไฉน
มรณะเป็นใช่ไหม
มรณะเป็นไหน
แล้วท่านก็ขยายความ ชรามรณะเป็นไฉน อันนี้นี่เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้านะ
ครับ
ไม่ใช่ของพระสารีบุตรนะ
ครับถ้าเล่มเล่มสิบหกพุทธเจ้าตรัสเอง
นี่ของพระพุทธเจ้าเลย
โอ้มีอันนี้ด้วยนะ
เอออะไรอ่ะ
ทิปิตาก้าแต่เวอร์ชันเนี้ยแต่อันนี้เป็นภาษาอังกฤษมีภาษาไทยไหมเอ่ย
เออโห หนูก็ search ในมือถือจดมี
อันนี้ E ทิปิตาก้า
ความมรณะเป็นเช่นไหนใช่ไหมครับ
มรณะเป็นไฉน
บางทีท่านก็แปล แปลซะจนแบบเฮ้ยต้องไปดูพระบาลีอะ เรื่อง ความ ความเคลื่อนเนี่ยท่านแปลมาจากจุติหรือเปล่า
มาอ๋อเออ
What
หรือท่านท่านมหาประยุทธ์ท่านให้ ให้ข้อสังเกตว่าเวลาจะศึกษาพระไตรปิฎกภาษาไทยที่แปลมาแล้วเนี่ยท่านบอกว่า อย่าได้เอาไปอ้างอิง เพราะมันเป็นแค่ ถ้าจะอ้างอิงจริงๆอ่ะควรเอาพระบาลีฉบับบาลีจริงๆไปอ้างมากกว่าท่านว่าอย่างนั้น เพราะเพราะผู้แปลนะท่านแปลด้วยความ จำนนบางทีบางองค์ก็ฉลาดบางองค์ก็ปฏิภาณมากบางองค์ก็ ฉลาดน้อยท่านว่าอย่างนี้นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าฉลาดน้อย แบบเก่งเก่งมากเก่งน้อยอะไรประมาณนี้ ถ้าจะอ้างอิงจริงๆให้อ้างเป็นพระบาลีจะดีกว่า ไปอ้างที่แปลออกมาแล้วบางทีมันมันมีขีดจำกัดอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย ชาติแปลว่าความเกิดสัญชาติแปลว่าความบังเกิด
ครับ
โอกันติความหยั่งลง นิพพัตติเกิด นิพพัตนิพพัตอภินิพพัตติเกิดจำเพาะ
ครับ
มันจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
เอาละนิพพัตติเดาว่าเกิดแปลว่าเกิดมันก็ปั้นทุบดินแล้วมันเกิดจากไงวะ แหม
โดยโดยศัพท์มันเนี่ยมีคำว่าเกิดไหมนิพัตติอะไร ไม่มี นินินิ นิพัตอะไร
นิพพัตติเลย โดยพยัญชนะมันมันก็ไป เขาก็แปลเกิดอยู่นั่นแหละ
แปลว่าเกิดเลยแต่ถ้าชาติแปลว่าความเกิดแสดงว่าชาติเนี่ย
คือ แปลเหมือนไม่มี
เออเป็นคำนาม
ชาติ เป็นคำละเอียดกว่า
เป็นคำนามนิพพัตติเป็นคำกริยาเกิด
ครับ
เอ๊
เฉย
ครับ
แปลแปลกๆนะฮะ
ๆอืม
ว่าไม่น่าจะแปลอย่างนี้กัน
นะท่านมหาประยุทธ์
สัญชาติอย่างเงี้ยถ้าพระท่านแปลตามไอ้พยัญชนะไอ้แยกออกมาอะไรยังเข้าท่ากว่า แปลแปล
นี่ก็นิพพัตติ นิพพัตติ ให้ดูนิพพัตนะ อ้าวนิพพัตนะการเกิด
อ๋อพัฒนะ
นิพพัตนะ
พัฒนะ
ตนะก็คือตนนี่แหละ
ครับ
อายตนรู้จักไหมอายตน
อายตน
อายตนะ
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 อ่า
อายตน
อายะนี่แปลว่ากำไรแปลว่าประโยชน์
ครับ ประโยชน์
แปลว่าผลประโยชน์
อายะ
อายะนี่แปลว่าผลประโยชน์ตนะก็คือผลประโยชน์ของตนนั่นแหละ ตนมีผลประโยชน์
อะไรคือผลประโยชน์
ไม่รู้เนี่ย
ก็จะได้เอามาทางตาหูจมูกลิ้นกาย
อาตาตนะมันก็จะต้องมีอายะประโยชน์คือ มันมีตนะเนี่ยมันคือตัว เฉยๆไหม ตัวยังไม่มีการขยายความอะไรตนะ
มันนิ่งๆอยู่นะ
ตนะก็คือตะ ก็ก็ตั้งอยู่ตรงนั้นนะตะ นะก็คือไม่ถ้าไม่มีอะไรเลยมันก็ไม่มีอะไรพอมันมีตะขึ้นมามันเลยมี
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านมหาประยุทธ์ฟังนะ
อ่า
เอาเอาอีกแล้วท่านตรง
Demonstration
อ้าวจริง นะมันก็ไม่มีอะไร พอมันมีตะขึ้นมามันก็เลยมีตัวเนี้ย
ละไว้
เรียกว่าตนะหรือตนอ่านอย่างไทยก็ตนอ่านอย่างภาษาบาลีก็ตนะ
ยึดถือ
พอเริ่มต้นมีอายะเข้ามาอีกมันเออเริ่มมีละมีอะไรเกิดมีประโยชน์มีผลอะไรขึ้นมา ขึ้นมาแล้วมันก็เป็นธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆแหละพยัญชนะเขาก็ใช้มามันก็หมายถึงสภาวะพวกนี้ แต่มหาประยุทธ์นั้นเรียนภาษาจากไวยากรณ์ภาษาที่เขาอาจารย์สอนมาเป็นภาษาเขาใช้ภาษาต่อภาษาภาษา
ร้อน
เรามาเอาสภาวะมาขยายความอย่างนี้
แบ่ง
มันก็ไม่มีภาษาดิมันก็ไม่ได้เป็นภาษากับเขาดิ แต่มารู้เรื่องไหมล่ะ
อืม
รู้เรื่องดีกว่าภาษาด้วยอ่ะ เนี่ยนิพพัตนะการเกิดการเกิดขึ้นการอุบัติการผลิต
เวลามาเถียงว่า ก็ต้องหลับตาไงถึงถึง
ความเกิดความหยั่งลงการเอ่อความบังเกิดความหยั่งลงเกิดการเกิดจำเพาะ ความปรากฏแห่งขันธ์ ชาติเป็นไฉนชาติความปรากฏแห่งขันธ์ความได้อายตนะครบยังไง ความได้อายตนะครบในหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้นๆนี่เรียกว่าชาติ เนี่ยความได้อายตนะครบในหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้นๆเนี่ยเรียกว่าชาติ อันนี้ชัดดีเหมือนกันนะ
ครับ
ความได้อายตนะครบ
ต้องมีข้อครบด้วย
อืม
ครบนี่หมายถึงว่าเป็นเวิร์บช่องสามนะครับท่าน
อืม
อายตนานัง ต้องได้ช่องสาม
เรียกว่าชาติ ชาติมีห้าภพมีสามอุปทานมีสี่ แต่เขาท่านไม่บอกว่าชาติชาติชาติห้านะท่านไม่พูด
ไม่เคยบอก
ท่านบอกชาติเป็นไฉนแต่พอมาเป็นภพภพเป็นไฉนภพสาม
ภพสามภพสาม
ท่านบอกภพสาม
ภพสามเหล่านี้
เหล่านี้คือพอบอกอุปทานว่าอุปทานเป็นไฉนท่านก็บอกอุปทานสี่
อืม
พอบอกตัณหาเป็นไฉนก็บอกตัณหาหก
โอ้ตัณหาหกนี่
เวทนาเป็นไฉนก็บอกเวทนาหก
อันนี้
ผัสสะเป็นไฉนก็ผัสสะหก
นี่ที่แปลกจากที่อื่นนะฮะ
สลายตนะ
อืม
ไอ
ชาติไม่บอกชาติห้า
ชาติไม่บอกห้า
ตอน เป็นซีรีส์นะ ลองลองปฏิจจสมุปบาทชาตินะจริงๆเขาจะออกข้อสอบงานพุทธานี่เริ่มเอาที่พระท่านเทศตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
อะไรวะนะ
ถ้าพระท่านไปเทศในงานมันจะมีพระท่านเทศทวัดเช้าแค่สามวัน เป็นตอบปัญหาหนึ่งวันแล้วก็มาค่าหนึ่งวัน เพราะนั้นถ้าพระท่านจะเทศซีรีส์ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสามวันไม่พอหรอกฮะ
เคโท
เพราะท่านก็วัน
อ๋อก็เทศอย่างย่อหน่อยสิ
เพราะท่านก็เทศตั้งแต่วันนี้ไปเลยฮะ ก็จะครบก็พอดีเลย
พอดี
ได้ซีรีส์ยาวเลย
ขยายความ
ท่านบอกจุติจวนตาเพโท
ชอบ
อนัตตรทานังมัจจุมัจมรณัง
อ่า ครับ กาลกิริยา
การกริยา
ขันธานัง
ขันขันขันธานัง
ขันขันธานังเพโท
เพโท
เป็นคำเดียวกันครับ
ขันธานังเพโท
แล้วก็กะเล
อันนั้นจวัตตาเพโท
ครับ
อันตรธานัง มัจจุ มรณัง การกริยา
กาลกิริยา ขันธานังเพโท
ขันธานังเพโท
แล้วก็กะเลวรัสสะ
กว
กะเลวะ
ก
กะเลวะ
ก กเลวรสะ นิเขโป
คือ คำทิ้ง
ชีวิตินทริยสะ ชีวิตินทริยส
ข้อไหนนะ
ทริยสะ
ภาษาบาลีข้อหก
อุปัชเชโท
อ่านอ่านข้อหกแล้วเทียบบาลี
นะอุปัชเชโท
เลข
เล่มที่หก
ตัวสุดท้ายอุปัชเชโท
ข้อหกมันไม่ไกลข้อหกแล้วก็เทียบมาลี
อุปัชเชโท
จำนอน
ความครอบครอง
โอ้ผม ที่ผมเคยได้ยินพระท่านพูดว่าโอ้ยกะเลวราชกะเลวราช ห่มจีวรกะเลวราช
นี่แหละกะเลวราชตัวนี้แหละ
แปลว่าทิ้งทิ้ง แปลว่าทิ้งทิ้งกว้างๆนะฮะ
ไหนคะตรงไหนทิ้ง
กะเลวรัสสะกะเลวรัสสะ
คาถาข้อหกก่อนนะ
เจอข้อหก
ทิ้ง กะเลวรัสสะนิเคโปความที่ซากศพกะเลวรัสสะคือซากศพ
อ๋อ
กะเลกะระ
กะเลวรัสสะ
สะ กะเลวรัส
เขียนยังไงฮะกอไก่สระเอ
กอไก่สระเอรอ
รอ
รอจุฬ
รอจุฬา
จุฬา
า
วอแหวน
วแหวน
รอ
วอ
รอเรือ
จุฬา
แหวนรอ
สระ
วอ
เรือ
อากอไก่
เวนรอสอ
สอเสือสอเสือ
ฮะ
สอเสือรอรอเรือสอเสือจุด
นี่ค่ะ
สอเสือรัสะที่แปลว่าสั้น
ไง วรัสสะ
กะเรวรัสสะ
อืม
อ๋อ ถ้ากะเรวลาก็รอเรือซากอไก่
กะเร กะเรวราช
กะเลวราช
ไม่รู้เขาพูดกันไปกะเร
มีคำว่ากะเลวราช
กะเลว
วราชกะเรวรัสสะ
กะเลวกะราช
เออกะเลวราชกะ
กะเลวะ
กะ
เล
มันก็
เลวราช
กะลา
เป็นคำแสลงออกไปเป็น
กุเล
กะเลวราช
คำพูดเลอะเทอะไปอ่ะ
พวกกะเลวกะลาด
นี่ นี่คือ
กะเรวราช
กะเลว
กะเลวราช นี่เสีย
กะเรวรัสสะ
ที่
มีพระอานนท์อุทานเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะครับ
อืม
น่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาเลยพระเจ้าข้า หลักปฏิจจสมุปบาทนี้ถึงจะเป็นธรรมอันลึกซึ้งและปรากฏเป็นของลึกซึ้ง แต่ก็ยังปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนเป็นธรรมง่ายๆพระเจ้าก็บอกว่าอย่ากล่าวอย่างนั้น
นะ ซื่อๆนะคนโบราณเขาก็พูดกันซื่อๆ
เจ้าบอกว่าอย่ากล่าวเช่นนั้น
เขาว่ารู้ก็รู้เขาว่าชัดชัดก็ชัดเขาว่าดีก็ดีเขาว่าฉันเก่งฉันรู้
เออ
ฉันอะไรเขาก็ไม่ถือสากัน สมัยนี้ทำไมถือสากันเลยเราบอกเรานี่แหละรู้เราเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ได้ โบราณเขาบอกฉันเป็นพระอรหันต์เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
พระเจ้าทวงนะครับอย่ากล่าวอย่างนั้นอย่ากล่าวอย่างนั้นอานนท์
นะ
อืม
ปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมอันลึกซึ้ง
ไอ้นี่ไม่ได้บอกว่าอย่าพูดอย่างนั้นบอกว่ากล่าวอย่างที่อานนท์พูดนะมันยังไม่ถ้วน
ครับ
ไม่ได้บอกว่าอย่าพูดอย่างนั้นพูดแต่ว่า
พูด
ติงพระอานนท์ที่ยังไม่ถ้วนพูดยังไม่ครบพูดผิด
ยังไม่ถ้วน
อานนท์บอกว่ารู้ง่าย
นะ
รู้ง่าย
อ่าบอกรู้ง่ายรู้ง่ายบอกว่าโอ้ทำเป็นเก่งทำเป็นเก่งอะไรเงี้ย
<laughs>
จะทำเป็นเก่งอะไรเงี้ย
เหมือน เหมือนกับว่ามีชั้นเดียวอะไรประมาณนั้น
เออมีครึ่ง
นั่นเดียว
จริงๆแล้วมีหลายชั้น
ไม่อ่ะครึ่ง
อันนั้นพรหมจรรย์
อ่าบอกว่า
ทั้งหมดทั้งสิ้นพรหมจรรย์
อ่า
อานนท์บอกว่า
เป็นครึ่งพรหมจรรย์เชียวพระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่อานนท์บอกท่านบอกทั้งสิ้นหมดทั้งสิ้นพรหมจรรย์
อ่า
ไม่ใช่ครึ่งพรหมจรรย์
พระเจ้าบอกว่าปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมอันลึกซึ้งและปรากฏเป็นของลึกซึ้ง
อืม
อืม
เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจไม่แทงตลอดหลักธรรมข้อนี้แหละ
อืม
หมู่สัตว์นี้จึงวุ่นวายเหมือนเส้นด้ายที่ขอดกันยุ่ง
เป็นได้ยุ่ง
อืม
แย่งหมูกระทะ
เหมือนกับพอท่านฟังทางคดีทางโลกแล้วสรุปแล้วว่าโอ้ไร้สาระเนี่ย
นะ
อืม
<laughs> วุ่นวาย มันยุ่ง
นั่นแหละมันยุ่งมันยิ่งกว่ายิ่งกว่า
เฮ้ย วันนั้นน่ะผมไปเทศน์อันไม่ได้ว่าใครนะ
นะยิ่งกับ ยิ่งกับกลุ่มไหมที่มัน
ไม่ได้ว่าใครว่าตัวเอง
พันกันนวลเนียหมด